แข่งขันในวันนี้เราจะแข่งขันกันในโจทย์ดอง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  และวัตถุดิบหลักที่หนึ่งก็คือ รวมผลไม้ดอง ได้แก่มะม่วงดองมะดันดองมะขามดองมะยมดององุ่นดองและฝรั่งดอง โดยพวกคุณจะต้องทำเสิร์ฟ2เมนูโดยเมนูแรกจะเสิร์ฟภายใน15 นาที การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ Allez cuisine
โอเคครับเริ่มต้นแล้วครับ
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยวัตถุดิบเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์นะ
ใช่เลยครับ
เพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่แบบว่าง่ายก็ง่ายยากก็ยาก
จะบอกกลับมาแข่งขันกันต่อครับฟังเชฟกระทะเหล็กครับ
เป็นอะไรเนื้อวัวไหม
เหมือนวากิว
เป็นวากิวเลยนะ
วากิวครับดูเนื้อครับ
ทาท่าแน่นอน
ทาท่าเพราะว่าแทนแตงกวาดอง
คุณตั๊กครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กได้ใช้วากิวมาหั่นเต๋านะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับมะดันดองที่ใส่ลงไปเดี๋ยวยังมีองุ่นดองสับละเอียดอีกด้วยแล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอยปรุงรสชาติด้วยเกลือมัสตาร์ดไข่แดงดิบแล้วก็บีบมะนาวลงไปคลุกเคล้าเข้ากันเพื่อจะเป็นตาต้าก้อยเนื้อดิบผลไม้ดองในเมนูตาต้าก้อยดองละครับ
ในขณะที่เชฟผู้ท้าชิง
แกหลอก
ตัวหอยเชลล์
หอยเชลล์โฮตาเตะแน่เลย
คุณตั๊กครับผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้หอยเชลล์มาแช่ในน้ำเย็นที่ผสมกับน้ำมะนาวสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเขาก็นำมาซับให้แห้งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆบางๆนะครับเพื่อจะทำเป็นครูโดตอนนี้ที่เราเห็นคือเขาเรียงใส่พิมพ์วงกลมให้สวยงามเดี๋ยวจะเสิร์ฟพร้อมกับครีมมะม่วงดองนะครับในเมนูครูโดดองละครับ
มาดูเชฟกระทะเหล็กกันบ้างครับ
อันนี้เป็นน้ำมะนาวไหม
น้ำมะนาวเลยครับ
น้ำมะนาวหรือน้ำมะม่วงไม่รู้นะฮะ
ไม่แน่ใจเอาแล้วทำเป็นแบบ
ไอศครีม
แกนิต้า
คุณตาครับถูกต้องแล้วครับผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กได้นำเอาผลไม้ดองมาสับละเอียดผสมกับน้ำผลไม้ดองแล้วก็ใส่ liquid ไนโตรเจนลงไปทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวนะครับเพื่อเป็น pickle icy rock เป็นผลไม้ดองแช่เย็นแข็งๆนะครับเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ทานกับตาต้าเนื้อดิบในเมนูตาต้าก้อยดองละครับ
ว้าวในผู้ท้าชิงกันบ้างครับ
อ้าวนี่
นี่ไงมันมีซอสนี้มาเพิ่มแล้ว
ซอสมะม่วงของเขาใช่ไหมมะม่วงดอง
ซอสมะม่วง
มันจะเยอะก็ตอนนี้แหละ
คุณเนตรครับตอนละครับและนั่นก็คือครีมมะม่วงดองนะครับในเมนูจานนี้ของผู้ท้าชิงเขาใช้หอยเชลล์หั่นเป็นชิ้นนะครับตกแต่งด้วย radish แล้วก็ราดน้ำมันพริกยังมีครีมมะม่วงดองโรยเกลือชิโซนโรยมะม่วงดองหั่นเป็นชิ้นลงไปอีกแล้วก็ขูดผิวมะนาวลงไปด้วยนะครับและนี่คือครูโดดองแล้วครับ
ว้าวมาดูของเชฟกระทะเหล็กครับ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้เอาตาต้ามา on top ลงบน pomme dauphinoise แล้วนะครับนั่นคือมันฝรั่งที่เป็นแผ่นๆสไลด์บางเรียงตัวกันเป็นชั้นหนาและเชฟก็ตัดแต่งให้เป็นทรงตามที่เชฟต้องการนะครับทอดในน้ำมันเพื่อทำเป็น pomme dauphinoise ในเมนูตาต้าก้อยดองแล้วครับ
ว้าวและ10 วินาทีนับถอยหลัง
10 seconds
8
8 7 6 5 4 3
7 2 1และขอเชิญเสิร์ฟเมนูที่หนึ่ง
Serve your first dish.
เชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line@
HeliconiaHGroup.